สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง Invaders เป็นหนังปี 2017 กับเรื่องราวของโจรสองคนที่วางแผนปล้นบ้านในยามวิกาลแต่ด้วยความเป็นมือใหม่ จึงทำให้ทั้งคู่มีทักษะในการบุกรุกบ้านที่เป็นศูนย์ เป็นชนวนเหตุนำไปสู่เหตุการณ์นองเลือดที่ไม่อาจกลับตัวกลับใจได้ทันเปิดเรื่องมาที่ค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองในบ้านหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยความหรรษาขณะเดียวกันก็มีรถปริศนาแล่นมาจอดเงียบเชียบในห้องโดยสารปรากฏชายสองคนที่ประกอบไปด้วยจอแดนและริกกี้กำลังวางแผนปล้นบ้านที่ตกอยู่ในเป้าหมายของพวกเขาจอแดนก็ได้เสนอว่าพวกเราควรใส่หน้ากากเพื่ออำพรางใบหน้าเพราะนอกจากปิดบังรูปพรรณสันฐานแล้วยังช่วยเพิ่มความน่ากลัวให้กับเหยื่อเมื่อพบเห็นอีกด้วยเขาก็ได้ลองหยิบหน้ากากสัตว์ขึ้นมาสวมก่อนหยิบมีดขึ้นมาจ้วงลมเพื่อซักซ้อมท่าทางการออกอาวุธแต่เพราะใช้แรงเกินพอดีของแหลมก็ดันพลาดไปแทงเขาที่ซอกคอของริกกี้เขาก็ได้กรีดร้องโหยหวนพลันปัดมีดกระเด็นไปอยู่หลังรถก่อนพลาดบีบแตรส่งเสียงดังไปทั่วแล้วก็สบถด่าคำหยาบใส่เพื่อนด้วยอารมณ์โมโหจอแดนก็ได้แก้เขินด้วยการหยิบหน้ากากยิ้มหวานขึ้นมาสวมและบอกว่าพวกเราเหมาะกับหน้ากากอันนี้มากกว่าเพราะหน้ากากสัตว์ทำให้การมองเห็นเป็นไปด้วยความยากลำบากจากนั้นทั้งคู่ก็เดินลงจากรถมุ่งหน้าไปยังบ้านหลังใหญ่ที่ประเมินแล้วน่าจะเต็มไปด้วยข้าวของมีค่ามหาศาลด้วยความที่มารยาทดีริกกี้ก็ได้กดกริ่งเพื่อเป็นสัญญาณบอกคนข้างในว่ามีแขกมายืนรออยู่หน้าบ้านทั้งคู่กุมอาวุธในมือแน่นตามที่ได้ฝึกฝนมาเป็นอย่างดีหวังว่าเมื่อเหยื่อเปิดประตูออกมาจะได้ใช้มันจามเข้าที่ศีรษะให้ตายในครั้งเดียวแต่เมื่อเจ้าของบ้านเปิดประตูออกก็ต้อนรับผู้บุกรุกด้วยการเอาเลื่อยอัตโนมัติปักเข้าที่หน้าของจอแดนก่อนกลับเข้าไปในบ้านเพื่อสังสรรค์กับครอบครัวยังมีความสุขต่อไปเลื่อยอัตโนมัติที่ยังคงทำงานอยู่ก็ได้ปั่นอวัยวะข้างในจนทำให้เลือดพุ่งกระฉูดออกมาในปริมาณมากสาดรดหัวของคนที่ยืนอยู่ข้างๆจนเปียกชุ่มไปทั่วริกกี้ที่เห็นเพื่อนตัวเองถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาก็ได้วิ่งกลับไปที่รถด้วยอาการเสียขวัญแต่ก็ดันลืมไปว่ากุญแจยังอยู่ที่ตัวของจอแดนเพื่อนรักของเขาที่บัดนี้เลือดกำลังไหลออกจากร่างจนหมดตัวชายหนุ่มก็ได้ตัดสินใจเดินกลับไปอีกครั้งอย่างกล้ากลัวกลัวผ่านสายเลือดสีแดงฉานที่พวยพุ่งเสมือนอยู่ในโรงฆ่าสัตว์แล้วก็ควานหยิบกุญแจออกมาได้สำเร็จก่อนวิ่งกลับไปที่รถอย่างรีบร้อนแต่ด้วยความประมาทส่งผลให้ริกกี้เหยียบหน้ากากที่ตัวเองทิ้งไว้จนลื่นลำคอก็ได้ไปกระแทกเข้ากับไฟท้ายจนกระจกแตกทิ่มทะลุคอหอยทำให้หลอดลมฉีกขาดนอนอ้าปากพงาบอยู่บนพื้นในขณะครอบครัวที่เขาตั้งใจมาปล้นในตอนแรกก็ได้กินอิ่มหมี่พีมันและขึ้นห้องนอนตีพุงอย่างสบายอารมณ์แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันมาแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง Invaders หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าการประกอบอาชีพสุจริตเพื่อหาเลี้ยงปากท้องตัวเองมีคุณค่ามากกว่าการถือมีดสักเล่มเพื่อไปรีดไถ่ทรัพย์สินของเหยื่อเพราะนั่นแสดงให้เห็นว่าคุณกำลังหากินบนหยาดเหงื่อของคนอื่นและเป็นการลดทอนคุณค่าของตัวคุณเองให้ต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานหากนำชีวิตของหัวขโมยคู่นี้ลองไปเปรียบเทียบเล่นๆกับหมาแน่นอนว่าหมามีคุณค่ามากกว่าเป็นไหนๆเพราะอย่างน้อยมันก็ยังรู้จักทำมาหากินเฝ้าบ้านให้เจ้าของดูแลความสงบเรียบร้อยและกำจัดสัตว์มีพิษตัวเล็กตัวน้อยให้พ้นไปจากบ้านเพื่อแลกกับรางวัลที่มันควรได้รับนั่นก็คืออาหารและที่สำคัญหมาก็ไม่เคยถือมีดไปปล้นใครเพื่อขออาหารกินครับ หากเพื่อนๆที่มีหนังโหดในใจเรื่องไหนที่คิดว่าพิสดารแปลกประหลาดอยากให้ผมหยิบมาสปอยคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับและหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังโหดในคลิปต่อไปครับ